สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับหลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าหลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะ รายวิชาของหลักสูตรจะปูพื้นฐานของศาสตร์วิทยาการคอมพิวเตอร์และสร้างความเชื่อมโยงระหว่างภาคทฤษฎีและปฏิบัติค่ะ มีปฏิบัติการ แบบฝึกหัด และโครงงาน รวมถึงกรณีศึกษาให้นักศึกษาได้เข้าใจ และประยุกต์องค์ความรู้กับปัญหาจริง และปรับตามวิวัฒนาการของศาสตร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ก้าวทันเทคโนโลยี ตัวอย่างรายวิชาที่ต้องเรียนในหลักสูตร ได้แก่ 1. เทคโนโลยีมัลติมีเดีย 2. การเขียนโปรแกรมเว็บ 3. ความมั่นคงปลอดภัยคอมพิวเตอร์และเครือข่าย 4. การพัฒนาแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ 5. พื้นฐานวิทยาการข้อมูล 6. ปัญญาประดิษฐ์ ต่อไปมาดูกันว่ากิจกรรมเสริมของหลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ มีอะไรบ้างค่ะ 1. กิจกรรมปรับพื้นฐานความรู้ ได้แก่ อบรมปรับพื้นฐานทักษะการพิมพ์สัมผัสสำหรับนักศึกษา ชั้นปีที่ 1 2. โครงการปรับพื้นฐานสำหรับนักศึกษา ชั้นปีที่ 1 ด้านคณิตศาสตร์ 3. กิจกรรมพัฒนาทักษะ วิชาชีพ โครงการการออกแบบ UX UI สำหรับแอปพลิเคชันในศตวรรษที่ 21 ด้วยโปรแกรม Adobe XD 4. กิจกรรมพัฒนาทักษะ วิชาชีพ โครงการพัฒนาและออกแบบแอปพลิเคชัน ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ AR ด้วยโปรแกรม Unity และ Vuforia 5. กิจกรรมพัฒนา ทักษะ วิชาชีพ โครงการการอบรมทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมด้วยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ในการพัฒนาโปรแกรมบนโทรศัพท์มือถือ ตัวอย่างผลงานที่นักศึกษาหลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ ได้รับรางวัลมีดังนี้ค่ะ 1. รางวัล รอบชิงชนะเลิศ ระดับประเทศ การแข่งขัน พัฒนาโปรแกรม คอมพิวเตอร์ NSC 2. รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 ระดับภูมิภาคเหนือ การแข่งขัน เข้าสายสัญญาณ Coding Contest ต่อไปมาดูกันค่ะ ว่าเมื่อเรียนจบแล้วจะทำอาชีพอะไรได้บ้าง เรียนจบแล้วมีงานทำดังนี้ค่ะ นักวิชาการสายวิทยาการคอมพิวเตอร์ นักวิเคราะห์และออกแบบระบบงานคอมพิวเตอร์ นักวิทยาการข้อมูล นักวิเคราะห์ข้อมูล นักดูแลระบบฐานข้อมูล ผู้ดูแลระบบเครือข่าย นักพัฒนาซอฟต์แวร์ และผู้ประกอบการทางด้านซอฟต์แวร์ เกี่ยวกับรายละเอียดการสมัครเรียนมีดังนี้ 1. คุณสมบัติของผู้เข้าศึกษา ต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า และรับทุกแผนการเรียน 2. รูปแบบหลักสูตร คือ หลักสูตรระดับปริญญาตรี 4 ปี 3. ค่าธรรมเนียมการศึกษา ภาคปกติ 8,000 บาท และภาคพิเศษ 9,000 บาท สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่หลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ ภาควิชาคอมพิวเตอร์ และวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาการคอมพิวเตอร์ เรียนรู้อย่างเชี่ยวชาญ ก้าวทันเทคโนโลยี หากสนใจมาสมัครเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ